วันนี้หลอกขายพระใครไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยวลองไปหลอกเอกดูเว้ยจะได้วะ
2 hours later.
เฮ้ยเอก
ครับพี่
มีของมาแบ่งเอา100 ปี100 ปี
เอาเท่าไหร่พี่
เอา20,000ซื้อมา20,000เอา20,000พอเออเนี่ยไปขายใครก็ได้กำไรเชื่อพี่ดิเอา20,000 ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อเออพี่เมย์ดิ
แบ่ง พี่เมย์ป่ะพี่ พี่เมย์ป่ะ
โจ20,000เออไปขายใครก็ได้กำไรเลยเจอใครขายเลยนะได้กำไรแน่นอน
ไม่ลดเลยเหรอ
ไม่ลดก็บอกว่าซื้อมา20,000ขาย20,000
โอเค
จะไปลดได้ไงเรา
โอเคผมโอนให้นะ
โอเคโอเคขอบใจมาก
จะรอดปะวะเดี๋ยวไปขายพี่ติ๊กดีกว่าเว้ยพี่ติ๊กสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผม ได้100 ปีมาองค์อ่ะผมอยากมาแบ่งพี่อ่ะ พอมีมุมไหมลองดูหน่อย
เอกเปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
ขอสัก23,000ได้ไหมพี่
เฮ้ยซื้อมาแพงเหรอ
ก็ผมว่าน่าจะได้อยู่นะสวยนะพี่พอได้ไหมครับ
อืม สภาพนี้ขายได้หมื่นบวกลบเอง ซื้อมาได้ไงวะซื้อมาได้ไงวะ
เออไปขายใครก็ได้กำไรเลยเจอใครขายเลยนะได้กำไรแน่นอนใครก็ได้กำไรเชื่อพี่